ผู้จัดการมรดกไม่ยอมแบ่งทรัพย์มรดก
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ
ผู้จัดการมรดกไม่ยอมแบ่งทรัพย์มรดกจะต้องดำเนินการอย่างไร เมื่อพูดถึงเรื่องผู้จัดการมรดกใครก็แล้วแต่นะครับที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยท่านมีหน้าที่จะต้องไปรวบรวมทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกเนี่ยเพื่อแบ่งให้กับทายาทภายในกำหนด1ปีนับแต่วันที่ท่านได้รับการแต่งตั้งหรือหากเจ้ามรดกเนี่ยมีการทำพินัยกรรมไว้ท่านก็จะต้องมีการแบ่งทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกเนี่ยให้เป็นไปตามพินัยกรรมนะครับและถ้าเกิดปัญหาว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมแบ่งทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกเนี่ยให้แก่ท่านท่านจะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง สิ่งที่ท่านจะทำได้นะครับคือ 1. ท่านสามารถจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอถอนจากการเป็นผู้จัดการมรดกโดยอ้างเหตุว่าผู้จัดการมรดกไม่ยอมทำหน้าที่แบ่งทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกให้แก่ท่านนะครับคราวนี้ปัญหาว่าไอ้การที่จะอ้างเหตุผลว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมทำหน้าที่เนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนพอสมควรนะครับโดยท่านอาจจะต้องมีการส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้จัดการมรดกก่อนขอให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยดำเนินการแบ่งทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกเนี่ยให้แก่ท่านหากผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมแบ่งให้กับท่านท่านก็สามารถจะนำหนังสือดังกล่าวเนี่ยไปประกอบในการยื่นคำร้องขอถอนผู้จัดการมรดกได้นะครับในส่วนต่อมาว่าการยื่นขอถอนผู้จัดการมรดกเนี่ยจะเป็นการเสียเวลาไหมเพราะว่าจะต้องไปนั่งต่อสู้คดีกันว่าศาลจะถอนผู้จัดการมรดกหรือไม่หรือหากศาลถอนแล้วเนี่ยจะต้องมีการตั้งใครต่อและถ้าเผื่อมีการตั้งคนอื่นต่อมาแล้วเนี่ยถ้าคนต่อมาไม่ยอมทำหน้าที่ล่ะก็จะต้องไปนั่งยื่นขอถอนผู้จัดการมรดกคนใหม่หรืออย่างนี้จะเสียเวลาหรือไม่ในประเด็นนี้นะครับผมขอแนะนำว่าท่านสมควรจะไปฟ้องขอแบ่งทรัพย์มรดกในส่วนของท่านเนี่ยจะดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาในส่วนต่อมาเนี่ยถ้าหากว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยมีพฤติการในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกท่านก็สามารถจะดำเนินคดีอาญากับผู้จัดการมรดกฐาน เป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์มรดกได้นะครับ ดังนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยท่านต้องพึงเข้าใจไว้ว่าท่านมีหน้าที่ในการไปรวบรวมทรัพย์สินหรือทรัพย์มรดกเนี่ยเพื่อแบ่งให้กับทายาทหากท่านไม่ยอมทำหน้าที่ดังกล่าวท่านอาจจะถูกถอนจากการเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับหรือหากท่านมีพฤติการถึงขนาดที่มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์มรดกท่านก็อาจจะถูกดำเนินคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์มรดกได้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ท่านก็จะทราบเลยนะครับว่าหากผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมแบ่งทรัพย์มรดกท่านจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ